พร้อมจะไปสนุกกับ5คำถามจริงหรือไม่เรื่องเกลือกันหรือยังคะ นี่เค็มมาก จริงหรือไม่มีโรงแรมที่สร้างขึ้นด้วยเกลือ คำตอบก็คือจริงค่ะโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศโบลิเวียไม่ใช่แค่พื้นหรือผนังห้องเท่านั้นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็เป็นเกลือด้วยอือหือจะเค็มขนาดไหนเนี่ย จริงหรือไม่เหมืองเกลือบนดินของประเทศปากีสถานใหญ่ที่สุดในโลก คำตอบก็คือไม่จริงค่ะเหมืองเกลือบนดินของประเทศปากีสถานใหญ่เป็นอันดับ2รองจากประเทศแคนาดา จริงหรือไม่ถ้าเราใส่เกลือเพียงเล็กน้อยขณะต้มไข่จะทำให้เปลือกไข่แข็งและปอกยาก คำตอบก็คือไม่จริงค่ะถ้าเราใส่เกลือเพียงเล็กน้อยขณะต้มไข่จะทำให้เปลือกร่อนและปอกง่าย จริงหรือไม่ผลึกของเกลือถึงแม้จะมีรูปร่างไม่คงที่แต่ผลึกของเกลือเนี่ยโดยส่วนมากแล้วจะมีรูปเป็นทรงกลมเสมอ คำตอบคือไม่จริงค่ะผลึกของเกลือจะมีรูปร่างเป็นลูกบาศก์เสมอ จริงหรือไม่เกลือไม่ได้มีแค่สีขาวเท่านั้นมีหลายสีเลย คำตอบก็คือจริงค่ะเกลือที่ได้จากสารต่างกันก็จะมีสีที่ต่างกันอย่างเกลือที่ได้จากโซเดียมคลอไรด์ก็จะเป็นสีขาวส่วนเกลือที่ได้จากโซเดียมโครเมตก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ เป็นยังไงบ้างสนุกกับคำถามเรื่องเกลือกันไหมคะเกลือถึงแม้จะมีประโยชน์แต่ถ้าทานมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโรคร้ายตามมาได้นะคะทางที่ดีกินอย่างพอดีดีที่สุดค่ะ